สวัสดีครับวันนี้เราจะเอาตัวรหัสแจก มา
ซื้อผลพระ
นี่ไงร้านค้า
ซื้อผลพระให้นะจะได้เอาไปแจกนะ พอดีมันขายอยู่พอดีเลยนะ
มันขายอยู่จริง ไม่เชื่อ
โอ้โห
ถ้าไม่เชื่อนะ
1.2 ล้านบอลเนี่ยจนแน่ๆเลย
เหลือแค่29
เฮ้ย แต่อย่างน้อยก็ได้ผลพระเอาไปแจกคนนะโอ้โหสุดยอด
เฮ้ยไม่ได้เห็นร่างนี้นานแล้ว
พระตื่น เป็นไงพระเกียน
ไม่ได้เห็นร่างนี้มานานแล้ว
ใครอยากได้ใครอยากได้ก็เตรียมกดไว้ กดติดตามไว้เดี๋ยวมีแจกแน่นอนรหัส
หาเคียงเปิดไม่ได้เลย
ตัวนี้เป็นแบบ
อ่ะเฮ้อ
ผิดมา ผิดมา เฮ้ยมันไม่เห็นเราไม่เห็นเราไม่เห็นเรา น่าจะเป็น 2.5M แน่เลย อย่าลืมนะอย่าลืม กดติดตามเราไปด้วยได้แจกแน่ตัวนี้ได้เป็นไพ่หนึ่งตัวเพราะว่าเดี๋ยวมีอัปเดตนี่คือได้แจกแน่นอนได้ใช้แน่นอน
ใช่แจกอยู่แล้ว
ตืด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 ไปละ